วัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม
บอตั้งแต่แค่ตอนนี้
ก็สวัสดีตอนบ่ายนะครับ
หกสิบ ลบลบ ไม่ใช่ บวกกันสองอันแล้วก็ลบสามร้อยเบิ้งมันเหลือเท่าใดโอ้ยนอนลูกไอ้ลูก
เข้ามานะครับ นี่น่ารักเรา ฉายเดียวเลยหนุ่ม หนุ่มหล่อฉายเดียวเลยครับ สวัสดีครับกันเร็วครับก่อน ครับ ครับดีดี ครับ
ตะกร้าใช่ไหม
เสียงอยู่ไหนลูก ครับ
รอบนี้ไปเลยมาก
ครับกันเร็ว เออ
มาแม่สิ
สวัสดีครับ มาต่อได้ที่ช่องพลาย เลิศลักษณ์นะครับผม
รอบนี้นะคะ รอบ
สวัสดีครับ คุณพี่เยาวภานะครับผม สวัสดีครับ
ยี่สิบตะกร้าคุณพี่สุสองตะกร้าแม่ชีสองตะกร้า พี่หนิงสองเอสี่ตะกร้าพี่พิมพ์สี่ตะกร้าพี่อเล็กสองตะกร้า
วันนี้พ่อควานแม่ควานก็เริ่มทำความสะอาดแล้วนะครับผมกลัวฝนจะตก
พี่พินเพิ่มสองตะกร้านะคะแม่พายของเงินนะคะรวมกันเป็นสามสิบหกตะกร้านะคะส่วนของพายของเงินเขาจัดไปแล้วก็เหลืออยู่สามสิบสี่ตะกร้าค่ะจัด ตอนนี้เหลือสองร้อยสี่ตะกร้าสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ช่อง พลาย เลิศลักษณ์นะคะตอนนี้พลาย เลิศลักษณ์ standby รอแล้วนะคะเราไปดูน้องๆทานอาหารที่ช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ
มานะครับผม มาต่อได้ที่ช่อง
แต่ที่มาฝ่าห้องตุ้มๆพี่น้องเอ้ยฝ่ามาเด้อ
น้อง พลาย เลิศลักษณ์นะครับผม
ผู้ใดมาช่วงนี้เดี๋ยวเป็นผู้หูเดี๋ยวสู่ผู้งามเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ฮะ ให้พ่อเลิศเดี๋ยวสู่ผู้งามไปสิโอ้ยได้เพิ่นพอแต่ตอนนี้กับผู้งามแล้วล่ะ
เข้ามานะครับ
โอ้ยพ่อเลิศเมาอะสั่นแม่พ่อเลิศมาแต่โตกันรอยยิ้มให้จังไหนบัดนี้จังสิเด้โอ้ยหมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ยแต่คนอยู่บ้าน
สวัสดีครับพี่ประกาย
เนาะ เหลือสองร้อยสี่ตะกร้าสุดท้ายนะคะ
ได้ครับผมเดี๋ยวปักหมุดให้นะครับ
แล้วก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลกองทองไหลมานะคะ ให้เด็กเป็นผู้หูนะคะ
เหลือสองร้อยสี่ตะกร้านะครับผม สวัสดีครับพี่อ้วน
เด้อสำหรับผู้ที่เขามาแล้วเด้อค่ะเด้อไปตามต่อที่ช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ
เข้ามานะครับผมเข้ามานะครับ
น้องซอยกันสองร้อยสี่ตะกร้าสุดท้ายหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ
เข้ามานะครับ
ค่ะ
เด็กๆก็ รอแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม
มีรถของโฮมเตอร์เขาไว้ฝนมาแล้ว
ฝนจะมาแล้วนะครับผม เข้ามานะครับผมเหลืออยู่สองร้อยสี่ตะกร้าสุดท้ายนะครับผมฝนจะตกแล้วเด็กๆจะได้กลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะครับผม
ยามาใส่ขยะมาเอ้ย ยามาใส่เสียงมา ติดไฟทางไหนล่ะทางแม่แป้ง สามสิบสองเลยเนาะ สามสิบ แม่ สามสิบสี่ตะกร้าเออประชา
เหลือสองร้อยสี่ตะกร้าสุดท้ายนะครับผมเข้ามารับชมได้นะครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังจัดนะครับผมสามสิบสี่ตะกร้านะครับผม ก็กำลังจัดนะครับ ก็เข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับผม ผลไม้เราก็ยังเหลือเยอะเหลืออยู่สองร้อยสี่ตะกร้าสุดท้ายนะครับผม ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้วครับผมดูน้องมิ่ง กับแม่หางดีแล้วก็แม่โมเมทองนะครับผม สวัสดีครับพี่อภิญญา อืมน้องมิ่งมาอยู่นี่แล้ว อืมทักทายแม่แม่ เอฟ ซี แล้วน้องมิ่ง อืมก็คุณอาญามาให้แล้วครับ ครับผมสามสิบสี่ตะกร้านะครับผมจัดให้แล้วนะครับ จัดให้แล้วนะครับ ปีใหม่น้องดาวก็ได้ทานแล้วนะครับผม ก็ชายเลิฟก็จะได้ทานแล้วก็จัดให้ทุกๆเชือกเลยนะครับ จัดให้ทุกๆเชือกเลย พายหอเงิน จัดให้แล้วนะ
จัดให้แล้วค่ะ จัดแล้ว
จัดให้แล้วนะครับผมพายหอเงินจัดให้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ควานป้อมเอาไปให้นะครับผม
ค่ะห่อไว้แล้ว
นี่นะครับผมเอามาให้น้องแล้วสวัสดีครับก่อนเร็วลูกสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออแล้วก็ได้ทานแล้วนะครับผมได้ทานแล้ว พี่เดือนพ่อพ่อเดือนก็เอาไปให้แล้วนะครับผมพี่เดือนพ่อเดือนก็เอาไปให้แล้วนะครับ อยู่ฝั่งนู้นพี่เดือนพ่อเดือนก็ พ่อเรือนก็เอาไปให้แล้วนะครับ เนี่ยครับพ่อเดือนก็ได้กินแล้วนะครับ แม่แป้งแม่แป้ง แม่แป้งก็เอาไปให้แล้วนะครับ แม่แป้งก็ได้กินแล้วน้องมิ่งแม่หางดีแม่โมเมทองก็ได้กินแล้วนะครับนี่
น้องมิ่งตัวเท้าออก
เข้ามานะครับผมเราอยู่
ห้องผู้ใดตีดากวะ
สองร้อยสี่ตะกร้าโอ้ผู้ได้ตีดาก <laughs> สงกรานต์
ห้องผู้ใดตีดากวะ
ปะแป้งเต็มเลยน้องมิ่งก็ปะแป้งเหมือนพี่เลิศรักเลยครับ อืมน้องมิ่งมากินกับแม่โมเมทองนะครับผมส่วนแม่หางดีก็ยืนกินอยู่นี่นะครับ เด็กก็ได้กินกันทุกเชือกนะครับผม สวัสดีครับ นวลสวัสดีครับผม เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมอยากจะ เลี้ยงอาหารน้องๆช้างนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์แม่วอนได้เลยนะครับผมหรือจะแจ้งมาทางไลฟ์สด ช่องพายเลิศลักษณ์ได้นะครับผม เนี่ยตอนนี้เราก็เอา กล้ากับ เมตตากันด้วยนะคะเหลือสองร้อยสี่ตะกร้าแม่แม่ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เข้ามานะครับผมเหลืออยู่สองร้อยสี่ตะกร้าสุดท้ายนะครับเด็กๆก็จะได้กลับบ้านไป ของพี่กรุณาให้แม่ให้แม่โมมีท้องสี่ตะกร้าครับ
พี่กรุณาสีตะกร้าแม่โมเมทอง เอาไปเลยบอกให้จังไหน
<coughs> เอาให้เลยครับเอาให้เลย ให้แม่โมมีท้องสี่ตะกร้าของพี่กรุณานะครับขอบคุณมากๆนะครับผมพี่กรุณาครับผม
ไปให้เลยบอก
เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับสี่ตะกร้านะครับผม
สีตะกร้าจัดให้เลยเนาะ จัดเลยแม่ไอ้โถ พี่กรุณา
ไหนของพายหอเงิน นี่ครับของพายหอเงินนะครับควานป้อมก็กำลังเอาไปให้นะครับผม ขอบขอบคุณมากๆนะครับผมควานป้อมก็กำลังเอาไปให้นะครับ
สีตะกร้านะคะ
ครับผม สีตะกร้าแม่ไผ่เอาไปให้แม่โมมีท้องแล้วนะครับผมจากพี่กรุณานะครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ของไผ่หอเงินควานป้อมก็กำลังเอาไปให้แล้วนะครับผม นี่สีตะกร้านะครับ
อยู่ไปหายมิ่งนะ เดี๋ยวอยู่ไวๆ
อืออู้อู้ อู้อู้ อู้ มานะครับ หรือท่านไหนอยากจะสั่งให้ช้างเชือก อื่นก็ได้นะครับผม ก็ พายห่อเงินหรือครอบครัวน้องแก้วตานะครับผมก็สามารถสั่งได้นะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับผมเรามีเคอรี่ไปส่งได้นะครับผม เรามีเคอรี่ไปส่งนะครับ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วเหลืออยู่สองร้อยตะกร้านะครับผมเหลืออยู่สองร้อยตะกร้าสุดท้าย สองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับ ไปอยู่สองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับผม เข้ามารับชมกันเรื่อยๆนะครับ ถือว่าทำบุญในวันปีใหม่ไทยเรามา มากน้อยแล้วแต่กำลังนะครับผมมิ่งหลงแม่เอากินกับแม่โมเมเช คิดถึงเด็กๆโอ้เด็กๆก็คิดถึงแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ น้ำนิ่งไหลลึกยังไม่หมดนะครับผมเหลืออยู่สองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับผม เหลืออยู่สองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับผมมาใคร ไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนมาทำบุญกับช้างสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับ ก็มาทำบุญกับ น้องๆช้างได้นะครับผม เข้ามากันเยอะๆนะครับ ท่านสั่งผลไม้ให้น้องๆที่ท่านรักได้นะคะถือว่าท่านทำบุญกับสัตว์ใหญ่จะได้รับโชคใหญ่จ้า โอ้ชายเลิฟชายเลิฟเป็นอะไร ชายเลิฟอยากขึ้นสิบล้อแล้วชายเลิฟนี่ ชายเลิฟอยากขึ้นสิบล้อแล้วครับ เข้ามากันเยอะๆนะครับผมเข้ามาชมไลฟ์สดกันเยอะๆนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับส่วนรักเราก็ยืน หนุ่มหล่อชายโสด อยู่ตรงนู้นนะครับ
มาไม่เอาเห็นแน่นี่หวยเพิ่งเพิ่งโอ้ย โอ้ยน้องกูเพิ่งก็ได้
โอ้กล่องห้องไหม มานะครับผมเราอยู่สองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับผมสองร้อยตะกร้าสุดท้าย เอฟ ซี ท่านใดอยากจะช่วยนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แม่วอนได้เลยนะครับผมก็หรือจะแจ้งทางไลฟ์สดช่อง พายเลื่อนหลากได้นะครับผม เอฟ ซี ท่านใดอยากจะทำบุญนะครับกับสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะครับผมก็สามารถติดต่อได้นะครับ อืมน้องมิ่ง กินจนจะหลับแล้วน้องมิ่ง ใช่ไหมลูก นี่น้องมิงเรากินจนจะหลับแล้วครับน้องมิง มานะครับ เด็กๆจะได้กลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับผมพี่กรุณาครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อืม โอ้โหโหโห ใจเย็นครับแม่โมเม เดี๋ยวได้กินนะครับ ตะเอ๋ใครเอ่ย ตะเอ๋ใครเอ่ยเหลืออยู่สองร้อยตะกร้าสุดท้ายครับ เหลืออยู่สองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผมกล้องมันวูบวูบวาบวาบนะครับผม <laughs> มิ่งอยู่ใกล้ๆแม่โมเมนะครับผม มิ่งอยู่ใกล้ๆแม่โมเมนะครับผมนี่ควานป้อมก็เอาไปให้พายหอเงินแล้วนะครับผมนู่นขับรถไปนู่นแล้วนะครับ โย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 นู่นนะครับผม สวัสดีครับพี่สุจิตรา ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับผมก็สามารถแจ้งได้นะครับดูเลือดรักเอาละเลือดรักเอาละ เลือดรักทำอะไรโอ้กล่องห้องเนี่ย โย สวัสดีครับ กล้องมันบุบบุบวาบวาบครับก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ฝนตกน้อยเดียวแดดอีกแล้วไปต่อ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับหนุ่มหล่อเลิศลักษณ์ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ แม่อันไปหาหมอนะครับแม่อันตาบวมเลยพา พ่อเลยพาแม่อันไปหาหมอนะครับแล้วรอก่อนลูกรอก่อน เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วครับ ให้ยืนโย อยากออกงานกับแม่อีกแล้วนี่ดู เลิศลักษณ์ เลิศลักษณ์อยากออกไปเที่ยวกับแม่อีกแล้วครับ เข้ามาชมไลฟ์สดกันเยอะๆนะครับและรักคนหล่อโอ้กล่องห้องบุบัวบาปอีกแล้ว ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เมตตา ชาวช้างนะครับผม ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ โอ้ยกล่องเข้าไหม ยืนโยกเหมือนพ่อครับ พ่อเขายืนโยกแบบนี้เลยนะครับ เลิศลักษณ์ พ่อเราจะยืนโยกแบบนี้ โอ้กล่องเขาคือบูบูบาบาแม่งเถอะเนาะนี่เนาะ โอ้เสียงฟ้าร้องแล้วครับสองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี สองร้อยตะกร้าเด็กๆก็จะได้กลับบ้านนะครับกลับไปหลบฝนที่บ้านนะครับ ก็สามารถแจ้งมาได้นะครับเลิศรักสี่ขวบครับ แต่อ้วนไม่โยกเนาะ ใช่ครับผมน้องดาวไม่โยกครับแต่เลิศรักโยก บางทีก็โยกแบบนี้บางทีก็โยกมาหน้า แล้วแต่อารมณ์เลิศรัก เลิศรักอายุสี่ขวบนะครับผม มันออกการสุดยอดเลยลูกขอบคุณครับ มีเกมไหมน้องมีครับผมมีครับ มีเกมอ่า ปีนต้นไม้กินกล้วยนะครับผม ก็ผมก็จะแข่งกับควานป้อมนะครับ เหลือสองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับ มาครับผมมาให้กำลังใจ น้องอ้นด้วยนะครับเลิศรักสี่ปีครับผมเลิศรักสี่ปี กล้องเรานี่บูบูวาบาบมากเลย <laughs> ได้ยินเสียง น้องหมาร้องไม่ได้นะครับเลิศรัก ตกใจ เป็นผู้ชายที่ขวัญอ่อนใช่ไหมลูก อืม เป็นอะไรครับอืมเป็นอะไร <laughs> ฝนจะตกแล้วครับสองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับผม มารวมด้วยช่วยกันนะครับพี่ต้น น้องอ้นกับควานป้อมใครเป็นต่อ <laughs> อีกสองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับผมน่าจะควานป้อมนะครับ ควานป้อมน่าจะเร็วกว่า ว่าผมก็ ผมก็ปีนต้นไม้ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณจากพี่อุ้ยนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมที่เสนอเกมเล่น ให้เล่นแบบสนุกสนานนะครับผม เราได้พ่อดอยกันนะคะอ้วนกับเรื่องราคาขอบคุณครับ สองร้อยตะกร้าสุดท้ายนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ น้องๆจะได้กลับไปพักผ่อนนะครับ เล็กน้อยตามกำลังศรัทธานะครับผม <laughs> โทรศัพท์มันวูบวาบนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับผมพี่เลิศน่ารักขอบคุณครับผม กินหญ้ารอเลยครับเลิศรัก เลิศรักกินหญ้าพี่ต้นเรื่องปีนต้นไม้พ่อเสียงไร้สุดไร้ข้อแข็ง <laughs> ใช่ครับผมพ่อเสียงนี่ ปีนต้นไม้เก่งครับผมปีนต้นไม้เก่งปีนต้นไม้เร็วด้วยนะครับผม แป๊บเดียวนี่ถึง ยอดเลยนะครับผม ปีนแป๊บเดียวนะครับพ่อเสม เนี่ยครับบรรยากาศครับแม่แม่ เอฟ ซี บรรยากาศฟ้าครึ้มมากเลย <laughs> ไปไปได้ ได้ครับผม นั่นเป็นของธรรมดาบูบาตามเสน่ห์เจ้าของจ้า ฝนใกล้ตกแล้วครับ ไม่ค่ายไม่ได้มานะครับผม ไม่ค่ายไม่ได้มาแล้วดูดูดูได้รักจำไม่ได้หรือเปล่า ได้รักจำไม่ได้หรือเปล่าครับ ว่าไงครับ หืม ว่าไงครับ เป็นอะไร เป็นอะไรเหงาเหรออยากไปอยู่กับเพื่อนเหรอ ไม่มีที่ผูกครับ งั้นอยู่นี่ก่อนเดี๋ยววันหลังจะพาไปหาเพื่อนโอเคไหม โอเคไหมครับโอ้งอนงอนไม่โอเคด้วยงอนแล้ว <laughs> ทำไงดีเล่นรักงอนเนี่ย น่ารักงอน น่ารักงอนแล้วครับทำไงดีครับนี่ เออเห็นไหม โอ้ได้ยินเสียงพี่เมย์มาพี่เมย์มาแล้วพี่เมย์มาแล้วว้าวพี่เมย์มาแล้ว ดูครับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ ครอบครัวตัวเองนี่หูกลางนะครับดูครับดูคิดว่าพ่อมาหาสุดท้ายเป็นใคร สุดท้ายเป็นใครที่มาหาครับ สุดท้ายเป็นใครที่มาหาและรักสุดท้ายเป็นพี่เมย์ พี่เมย์มาหาแล้วดีใจด้วย ดีใจด้วยครับพี่เมย์มาหานึกว่าแต่พ่อมาหาน่ารัก เข้ามานะครับ ฝนจิตกแล้ว ฝนจิตกแล้ว
เดี๋ยวแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับตอนนี้พายุมาแล้วเดี๋ยวพ่อดาวขออนุญาตปิดคลิปปิดไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ
ครับผม
ต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับอย่าลืมไปมาเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยเพราะว่า พายุมาแล้วอ่ะ บ๊ายบาย
ไปครับผมบ๊ายบายครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับผม พรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
อันที่ตะกร้าที่บ้านเพิ่นบอกว่าจะเอาให้เพิ่นกินก่อน
ก็ได้
ที่ตะกร้าที่บ้านโจนไปที่บ้านได้กินแหมนี่ตะกร้าไปแล้ว
โอ้รีบก็ได้ อาแม่เราเอาไม่กินเลยส่วนแม่สมถือมาแล้วถือให้อ้วนเลยเอา
แบ่งแบ่งแบ่งเด็กๆกินเลยครับ เพราะพายุมาแล้วครับผม คุณป้าชนพิษครับ พายุมาแล้วนะครับผม
วันที่มาเหมือนว่า
พายุมาครับผม กลัวกลัวพายุมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่ดูเด็กๆกินตอนท้ายๆพายุมาแล้วครับผม ฟ้าครึ้มมาแล้ว บ๊ายบายครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับผม บ๊ายบายครับ
เอากลับบ้านเลยปะ